私はบุมบิมです
สวัสดีค่ะ วันก่อนแอดได้ไปดูอินสตาแกรมของยูกิโกะเอบาตะ เลยได้เห็นโพสต์อันเก่าที่เอบาตะช่วยให้น้องบุ๋มบิ๋ม Chatchu-on ได้เสื้อแข่งทีมชาติของซาโอริ คิมุระ นักวอลเลย์บอลหญิงที่ถือเป็นตำนานคนหนึ่งของวอลเลย์บอลญี่ปุ่น และก็ได้เห็นคลิปที่น้องบุ๋มบิ๋มฝากข้อความถึงซาโอริเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะ เลยแปลมาให้ชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ไปฟังที่มาที่ทำให้น้องบุ๋มบิ๋มได้เสื้อตัวนี้กันก่อนนะคะ
อยู่ดีพี่อาบาตะก็ถามว่าชอบนักกีฬาคนไหนในญี่ปุ่น หนูก็แบบตึ้งซาโอริคิมูระแล้วเขาก็เลยถามว่าอยากได้ของขวัญอะไรไหมก่อนกลับไทย หนูก็เลยพูดเล่นๆไปว่าหนูอยากได้เสื้อแข่งของซาโอริซัง หนูก็เลยพูดเล่นไปอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าโหมันยากมากเลยนะเขาบอกว่าถ้าอยากได้เสื้อจริงๆต้องทำหน้าให้อ้อนวอนที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ แบบฉันอยากได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยพี่อาบาตะก็อัดวิดีโอไว้ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้ซาโอริซัง
จากที่น้องบุ๋มบิ๋มเล่า เอบาตะถามน้องบุ๋มบิ๋มว่า อยากได้อะไรเป็นของขวัญก่อนกลับไทย น้องเลยบอกว่าอยากได้เสื้อแข่งของซาโอริ ซึ่งแม้เอบาตะจะบอกว่ามันยากมากเลยนะ แต่เอบาตะก็ช่วยทำให้น้องบุ๋มบิ๋มสมหวังจนได้ เอบาตะก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างคลิปนี้ก็พยายามพูดภาษาไทยด้วย
พี่เอบะอร่อยน่ารักใช่ฮะใช่ฮะอะไรนะลุกดิกลุกดิกอะไรนะ
すごいね、語学力。
อะไรนะ อะไรนะใช่ฮะ
และเอบาตะก็บอกว่าชอบอาหารไทยด้วย โพสต์ที่เอบาตะมอบเสื้อแข่งให้น้องบุ๋มบิ๋ม เอบาตะบอกว่า บุ๋มบิ๋มนี่มันดีจริงๆเลยนะ สิ่งนี้มันสุดยอดไปเลย เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้เลยล่ะ ซาโอริซังก็ใจดีมากจริงๆเลยนะ ส่วนโพสต์นี้ก็ตลกดีค่ะ เอบาตะบอกว่า ก่อนที่จะมอบเสื้อตัวนี้ให้บุ๋มบิ๋มก็ขอยืมใส่ก่อนนะ เอบาตะก็คงอยากได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ให้น้องบุ๋มบิ๋ม ส่วนเสื้อแข่งทีมชาติที่ซาโอริให้มา ซาโอริเขียนว่า ถึงบุ๋มบิ๋มจัง กัมบัตเตเน่ พยายามเข้านะ สู้ๆ แล้วก็มีลายเซ็นของซาโอริและลงวันที่ 1 เมษายน ปี 2019 ค่ะ ก็ไปฟังสิ่งที่น้องบุ๋มบิ๋มพูดอ้อนซาโอริก่อนที่จะได้เสื้อแข่งของซาโอริกันนะคะ
こんにちは、木村沙織さん。私はブンビムです。沙織さん、かわいい <laughs> and 大好き <laughs> ทำหน้าแบบอ้อนวอน <laughs> คือจังหวะนั้นอะกรี๊ดแล้วอะคือแบบอ้าหนูได้เสื้อหนูไม่คิดเลยว่าหนูจะได้จริงเสื้อแบบอ๋อหนูจะร้องไห้คือจังหวะนั้นจับเสื้อนะมือสั่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วอะแบบหนูได้จริงเหรอหนูได้จริงเหรออะไรเงี้ยแบบมันก็ถามเต็งตลอด